อ๋อ บอกเจ้าที่เจ้าทางจะทำบุญ เออ แม่น <laughs> เออ เซ่นไหว้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะครับ พี่ชายจะ ทำบุญถวายเพลอาหารพระสงฆ์ก็จะบอก เจ้าที่เจ้าทางนะครับให้รับรู้รับทราบด้วยกัน นะครับว่าลูกหลานทำอะไรเสียนางเจียวเจ้า ก็จะมีการบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าแดน เทวดาลูกเทวดาพระภูมิเจ้าที่ต่างๆ ก็จะบอกกล่าวเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ เนาะเพื่อเป็นการกุศลให้เป็นสิริมงคลเป็นขวัญกำลังใจ กับ เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ มา บอกกล่าวกันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติจากปู่ย่าตายาย อย่างนั้นท่านผู้ชม เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของ พี่น้องชาวอีสานบ้านเรา
โน โนว่าเอ็นบ่พริปันเพอคือเลย มวยมัน บนมัน
บริเวณพื้นที่นะครับบรรยากาศดีดี ดูสีน้ำใสใสน้ำซึมออกมาเนี่ย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นกุดระหารสิมท่านผู้ชมเป็นสนามแข่งขันเรือติดกันคนละ ติดกันเลยสวยงามทีเดียวนู่นมองเห็นลิบๆนู่นน่ะตัวนี้เป็นจุด ปล่อยเป็นต้นทุนแล้วก็ทาง ด้านหน้านู้นก็จะเป็น นู่นน่ะ ที่เส้นชัย จะต้มสุก
ไอ้นางมวยวัดน้อยมันยศชนะทับแอม
สุกหรือยังเนี่ย
เป็ดครับต้มกระดูกสุกแล้วครับสุกแล้วครับ
สุกหรือยัง กินได้หรือยัง
อร่อยมากเลยครับเนี่ย
อ้าว เหรอ กินได้หรือยังถามแค่อร่อยมาก
กินได้แล้วกินได้แล้วเมื่อ <laughs> น้ำมันบกไปตั้ง
อ๋อเดี๋ยวชิมดู
เห็นรอยไหม
ไข่มดแดงมาแล้ว
มดแดงก็ยังไม่นั่นเลย
อ๋อ ปลาใส่ไข่มดแดง ดูฝอยเนี่ยนะมะม่วงอะไร
อันนี้แก้วขมิ้นค่ะแต่อันนี้ยายหมอนเก็บมาไม่รู้พันธุ์อะไรค่ะ
อ๋อแก้วขมิ้นบอก
อันนี้แหละค่ะแก้วขมิ้นแต่ยังไม่แก่
อ๋อแก้วขมิ้น
มันเหลืองๆนิดๆ
อ๋อ อืม
ตรุยนอร์
พี่นิ่มเลี้ยงหลานอย่างนั้นอมมือหนูอมมือแล้วนะ
กะละมังมาดาจานก็ได้
ผมสรอสีแต่งานอย่างที่นี้
งานแม่นนะ
ใช่สรอสีมันดีมากเลยไอ้สะดาวพวกนี้นะ
ยังตอกก็ซีซีเท้าเจ้
ฮะ
ตีเราหลอง
ไอ้เป็นผักอีตูนี่เอ้ยอะไรอีนูนนั่นน่ะ อ๋อ
ธรรมชาติ
อ๋อธรรมชาติบอกไม่ใช่ไอ้ที่เขาขายปลูกทั่วไป
น่าจะเป้ถ้าจะเป้
ต้มเป็ดนะต้มเป็ด
เดี๋ยวชิมดูหน่อยเนาะ
เป็ดปักกิ่ง
ฮะ ไม่ใช่ปักกิ่ง
โอ้สุดยอดเลย
อืม
นี่ เปรี้ยวบีบมะนาว
ที่ทำอะไรเนี่ย
ตำขมิ้นใส่แกงปลาครับ
อ๋อเพิ่งมา
ต้องรอมดแดง
นั่นอะไรในกระทะนะว่าน้ำพริกเปล่า
น้ำพริก
โอ้น้ำพริกมันน่ากินมากเลยดูสิ
น้ำพริกปลาช่อน
สุดยอดเลยหอมพริกไฟช่อน
ปลาช่อน ผักก็เตรียมแล้วทั้งผักก้อยปลา
อันนี้ก็รออย่างเดียวเนาะ
รอ
ปลา
นี่หม้ออะไรเนี่ย
อะไรอ๋อนึ่งข้าวเหรอ อ๋อ
เอาฟางออกให้หมดนะ ติกรีม เลี้ยงกัน น้ำตุนในตาเรื่องเดรูตรูโอยทำตาคลีนกัน โรยนาคือมันเมียน
บ้านในนาพี่โจ
มันดำมันได้เกิดแต่โรยติ น้ำนี่บ้านโมโซอยู่ตามเจอ
นี่ก็จะเป็นสระน้ำนะครับ มันก็จะเป็นทุ่งนานาปรังสวนพริก มีพริกดกเต็มหมดเลยทั้งแปลงทั้งแปลงเลยทั้งมะละกอดกทีเดียว นี่ก็จะเป็น <coughs> นั่นแหละท่านผู้ชมสระน้ำมีปลาด้วยนะปลา นี่เดือดแล้ว ห้องโยโตะด้านนี้เองค่ะ โอ้เหรอ อ๋อนั่งตรงนี้เนาะ โอ้ย
ต่ออีกชิป
อ๋อเออต่อโต๊ะเนาะ
ต่อโต๊ะ อันนี้ให้หลวงพ่อมาพักก่อน
บอก <laughs> บรรยากาศดีเนาะ
พักแล้วก็ บรรยากาศถ้าไม่ฝนไม่ตก
คือบรรยากาศดีเนาะลูกบองเนาะนี่พี่เขาจะ พี่ชายเขา
นี่น้ำปริง เดี๋ยวผมมีรูปที่ได้ พอไม่
พอกี่องค์นะบาง
รู้นี่ก็ต้องนะ
จัดที่ก่อน
เตมัน รู้แต่จ้อยรู้แต่อัมพร
นี่บริเวณท่านผู้ชม สวยงามทีเดียว บรรยากาศสระบ่อน้ำสวยงามมากน้ำออกมาน้ำมันซึมออกมา โดยธรรมชาติท่านผู้ชม เนี่ยดูสิ กุดระหารสิมท่านผู้ชม
เอามาตักตรงนี้มา
อะไรหาอะไรนี่
โอ้ถ้าโอ้อย่าเพิ่งทายอันนี้มัน
ทำน้ำจิ้มค่ะ
มันไม่ ที่ชม
ปุ่มเมืองเองเนี่ยปุ่มมัดเกี่ยว
ได้แล้วคุณหมอเอาคุณครูเข้ามาแล้วยังนี้
ผักอะไรเนาะ
ชนะเมื่อน
เอ้า
ชนะเมื่อนไปเดิม ชนะเมื่อน นี่
เออนี่ไม่ต้องต้มหรอกมัน
ไม่ต้องต้มเลย
เนี่ยปลาตูมนะกินกับก้อย
ก้อยอร่อยจัง
อ๋อต้มยำ โอเค
ไม่ได้เลย
นี่ไงสวยงามอร่อยแน่นอน แม่ครัวสวย
ไม่ใช่หรอกหนูไม่ชอบเผ็ดนะไม่อร่อยแล้ว
ไปฉลาดไปไกล เมียนแต่อันนี้ ใส่เราใส่กู้คงอยู่แต่จุดเอาว่ามัน
เลย
ชิมมือใช่ไหม
เคย
โอเค เนี่ยมาทุกคนเลย อ๋อสุดยอดเลย ค่ะ
นิดนึง อันนี้เขาทำจนบูดจนสรอก น้ำมะนาวไม่บูดนั่นปูนกรอง
ผ่านไหม โอเคดูสิ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
น้ำข้าวออกหมด
เขาจะ
เนื้อสรุย
คั้นออกให้หมดจน
จ้าไม่ใช่
ไม่ใช่เนื้อสดๆเนาะเขาไปคั้น
เห็นแต่หน้าตาขี้
เขาไปคั้นน้ำขาวให้หมดทุกอย่างเลย
ก็บีบน้ำข้าวออกจนหมด ทำเป็นไม่เคย อันที่วันนี้ยังไม่เห็นบนเลย
อร่อย
เขาคั้นทิ้งน้ำขาวหมดเลยเนาะ
รสจัดนะ
อร่อยไหม
โอเค ถือว่าผ่านใช่ไหม
ไม่ใส่อะไรหรอกเอาแล้วให้ชิมเฉยๆ
ผ่านใช่ไหม
จะรีบ
โอเคว่าผ่าน
อันนี้ก็เมนูรสเด็ด
แต่หนูว่าอร่อยแล้วแหละ ไม่เผ็ดมาก
อันนี้ก็สุดยอด
หลวงตากินฉันไม่ได้ ทางมา
ตอนนี้พระกำลังเดินทางเข้ามาใน
ต้องแบบ มาไหมวันนี้มาไหม
หอมหอมหอมกะปิ
ไปจะเลิกพองไปจะเลิกพอง ไปจะเลิกยา นู่นนี่นู่น
จ้าสวัสดีครับ น้ำพริก
นู่นยายตรามอุ้มอยู่เดี๋ยวหนูอุ้มไปตาม
มองไม่ทันแล้วยายเอานี่ ใบไม่
ไม่ได้อ่านนะไง
บายนี่บายบาย บายครั้งแรกดูช้าๆหน่อยยายชดชดเนี่ย ลูกพ่อเอ๊ะ
ถวายพระพี่ลุงเหมอแก ทำเพลถวายอาหารพระสงฆ์นะครับหลวงพ่อ เจ้าอำเภอแล้วก็มีหลวงพ่อ เนาะพระครูอดุล หลวงพ่อ มาหลายรูป
อยู่ต่อหน้าเพื่อนมึงคุย เวลาอยู่กับ
คุยใหญ่คุยโต
มัน
รอหาพระเวทอย่างบู
แล้วไปบอกหมู่ว่าบ่ย้านเมียเนาะ
เพราะเขากิน 7 โมง รถไปแล้วเขาทำกินเที่ยงแล้ว งานแต่งงาน คนไม่ได้รับ
เช็ดมือ เช็ด
เอาใจว่าต้องเอา ครูหมู่ ผอ. หมู่ อบต. หมู่ อปพร. หมู่ ครูใหญ่เข้าไปใหม่ สอบบรรจุใหม่ ตรวจสอบหมดเลยหลวงพ่อเดี๋ยวนี้ ผู้ใดสอบครูได้ตรวจหมดเลย ได้ด้วยยังวะ วันนี้ยังไง น้องยัง เรียนยังอ่ะ ตรวจได้ ในหลักฐานอะไร
หาโทรศัพท์
โอ้ มันเคย
เนาะ บ้านโยมอนะ ได้มาไหม
เออ โน่ โน่